สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์บอลกับเซียนเต่าประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 เดินทางเข้าสู่เดือนที่ 3 ของปีแล้วนะครับ วันนี้มี 6 คู่มาฝากกันเช่นเคยครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับโมนาโกเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในรายการลีกเอิงฝรั่งเศสโมนาโกวันนี้จะมีเดนิสซากเรียครับแดนกลางที่ติดโทษแบนตัวเจ็บก็จะมีแวเดสันอิสมาอิลจาคอบส์คายุเอริเก้3แนวรับโมฮัมเหม็ดคามาราแดนกลางและตัวสำคัญอย่างศูนย์หน้าบริวเอมโบโลครับส่วนเปเอเชวันนี้ตัวเจ็บจะมีเซจิโอริโกผู้รักษาประตูเพรสเนลคิมเพมเบ้มิลานสเกเนียมากินยุสเซนเตอร์แบ็กซึ่งไม่น่าจะส่งผลอะไรกับทีมมากนักนะครับเพราะเป็นตัวเจ็บหน้าเดิมๆวันนี้โมนาโกยังไม่สามารถใช้งานตัวยิงคนสำคัญอย่างบริวเอมโบโมและแดนกลางอย่างเดนิสซากาเรียช่วงหลังฟอร์มในบ้านก็ดูไม่ค่อยจะดีครับยังไม่ชนะใครมา4นัดติดแล้วส่วนทีมเยือนจ่าฝูงก็ยังรักษาสถิติไร้พ่ายไว้อย่างเหนียวแน่นครับสำหรับเปเอเชประกอบกับผลงานเกมเยือนที่ยอดเยี่ยมผมเชื่อว่าเปเอเชจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ในเกมวันนี้เซียนเต่าขอเชียร์เปเอเชครับคู่ที่2ในรายการบุนเดสลีกาไฟบวกเจอกับบาเยิร์นมิวนิกไฟบวกวันนี้ตัวเจ็บหน้าเดิมยกแผงครับยันนิกคิเทลฟิลิปเลนฮาร์ดแม็กซ์โรเซนเฟลเดอร์ลูคัสคูเบลอร์เคนเนธชมิดและเดนิเอลโคฟี่เคเร่ส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานมัตไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กและผู้เล่นบาดเจ็บที่ยังค้างสต็อกอีกหลายคนครับอย่างแนวรุกตัวสำคัญอย่างเลรอยซานเน่และก็คิงส์เลย์โคแมนไฟบวกนั้นต้องการชัยชนะในวันนี้เป็นอย่างมากครับแต่จากสถิติแล้วยังไม่เคยเอาชนะบาเยิร์นในบ้านมาตั้งแต่ปี 2017 รวม 7 เกมนะครับภาพรวม 7 นัดที่ผ่านมาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอครับจากทุกรายการเกมลีกที่เล่นในบ้านก็เช่นกันครับไม่ชนะใครมา 10 เกมติดส่วนบาเยิร์นในช่วงที่ผ่านมาผลงานนั้นแผ่วลงไปหน่อยนะครับแพ้ติดกันมา 3 นัดเพิ่งจะมาเฉือนเอาชนะแอร์เบไลป์ซิกไป2-1ในเกมล่าสุดที่ผ่านมาเกมเยือนก็แพ้มา 3 นัดติดกันครับทำประตูไม่ได้ไป 2 เกมด้วยก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่แฮร์รี่เคนเป็นเดอะแบกต่อไปครับเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ในวันนี้พิจารณาแล้วคู่นี้เซียนเต่าขอเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับคู่ที่3ในรายการกัลโช่เซเรียอาลาซิโอเจอกับเอซีมิลานลาซิโอวันนี้จะขาดแพทริกกับนิโคโลโรเวล่าส่วนทั้งฝั่งของเอซีมิลานจะหมดสิทธิ์ใช้งานลูก้าโจวิชที่โดนใบแดงในเกมที่เจอมอนซ่านะครับส่วนตัวเจ็บก็เป็นทอมัสโซโปเบกาเช่นเคยล่าสุดลาซิโอตกลงมาอยู่อันดับที่ 9 ครับส่วนเอซีมิลานนั้นอยู่ในอันดับที่ 3 ตามหลังรองจ่าฝูงยูเว่อยู่ 4 คะแนนแล้วก็มีโบโลญญาตามหลังอยู่ 5 คะแนนครับหลังจบเกมนี้ลาซิโอต้องไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 4 วันข้างหน้าหลังจากที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะบาเยิร์นไปในเกมที่ผ่านมา1-0นะครับวันนี้ต้องมาเจอกับเอซีมิลานถ้าพวกเขาโฟกัสพลาดโอกาสพ่ายแพ้ก็มีสูงเหมือนกันครับเอซีมิลานหลังเกมนี้ก็ต้องไปเจอกับสลาเวียปรากรองจ่าฝูงเช็คเฟิร์สลีกในรายการนี้เหมือนกันผมมองว่ามีโอกาสจบเจ้าแบ่งแต้มกันไปครับสำหรับคู่นี้ข้ามได้ข้ามไปครับส่วนผมขอวัดใจเชียร์เอซีมิลานครับถ้าเห็นต่างก็สามารถแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์เช่นเคยนะครับคู่ที่ 4 ในรายการ EFL Championship West Bromwich เจอกับ Coventry City ตัวเจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งของ West Bromwich ก็ แบรนดอนโทมัสอาซันเต้แมทธิวฟิลิปส์จอชมาจาเดริไดค์ส่วนทางฝั่งของโคเวนทรีก็เจมี่อเลนและก็เบนชีฟโคเวนทรีเพิ่งถล่มเมสโตนไป5-0ดับฝันทีมเยือนไปในรายการ FA คัพรอบที่ 5 ที่ผ่านมาครับเวสต์บรอมิชก็บุกไปถล่มพลีมัธมา3-0และเสมอเฮาซิตี้มา1-1ในเกมล่าสุดฟอร์มดีกันทั้งคู่นะครับโดยหลังจากเกมนี้โคเวนทรีจะไปเจอกับรอตเทอร์แฮมทีมบ๊วยส่วนเวสต์บรอมิชก็จะไปเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ทีมท้ายตารางอันดับที่ 21 เช่นกันเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมมองว่ามีโอกาสจบเจ้าแบ่งแต้มกันไปครับคู่นี้เซียนเต่าขอเชียร์โคเวนทรีครับคู่ที่ 5 ในรายการซูเปอร์ลีกคาซิปาซ่าเจอกับซิวัสปอร์วันนี้คาซิปาซ่าจะขาดซามูเอลแบสเตียนเออร์เดมเซติงกายาและดรายซาเดกี้ส่วนฝั่งของซิวัสปอร์จะไม่มีชื่อของโรมันเคเวตบาทักเอลมัสและอาลาดินโอกุมัสที่ยังต้องพักรักษาตัวกันอยู่นะครับคาซิปาซ่าเพิ่งพ่ายแพ้กับรองจ่าฝูงเฟเนบาเช่มา1-2ครับหยุดสถิติไร้พ่ายของพวกเขา4นัดติดที่ผ่านมาส่วนซิวัสปอร์นั้นเพิ่งเปิดบ้านเก็บ3แต้มด้วยการถล่มเพดิกสปอร์ทีมท้ายตารางไป4-1ครับส่วนผลงานการออกไปเยือนแพ้2และล่าสุดเสมอไป2ครับแต่ภาพรวมนั้นดูใช้ได้นะครับไม่แพ้ใครมา6นัดต่อเนื่องและเมื่อดูที่ head to head นั้นทีมเยือนนั้นเก็บชัยชนะเหนือเจ้าบ้านไป3จาก4เกมหลังสุดครับพิจารณาแล้วคู่นี้เซียนเต่าขอเชียร์ซิวัสปอร์ครับปิดท้ายกันที่คู่ที่6ในรายการพรีเมียร์ลาลิก้าจีดีซาเวสเปิดบ้านพบกับอารุก้าครับตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนของทั้ง2ทีมเข้ามานะครับ head to head ที่ผ่านมาจีดีซาเวสเนี่ยยังไม่เคยแพ้อารุก้าในบ้านนะครับใน3นัดที่ผ่านมาโดยภาพรวมผลงานของ GD s a w e s ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ10เกมลีกที่ผ่านมาชนะไปแค่เกมเดียวที่เจอกับบาวิสต้า FC ครับเสมอไป5แพ้ไป4ขณะที่อารุก้านั้นทำได้ดีครับแพ้ไป1ชนะมากไปถึง5จาก6เกมล่าสุดครับถ้าเทียบกันแล้วอารุก้านั้นดูทรงดีกว่าครับผมมองว่าวันนี้อารุก้านั้นมาเยือนด้วยโมเมนตัมและฟอร์มที่ดีกว่ามีโอกาสเก็บชัยชนะไปได้คู่นี้เซียนเต่าขอเชียร์อารุก้าครับครบแล้วทั้ง6คู่ประจำวันนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช่นเดิมครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ